แพนเค้กพี่หมี ฉลองงานแต่งรอบ 3 จัดงานเก๋ เดินแบบผสมรอดซุ้มกระบี่ จัดเต็มชุดเจ๊สาว 5 แบรนด์ สมดีกรีซูเปอร์โมเดล เรื่องราวดีๆของนางเอกดังวันนี้ 9 ธันวาคม นางเอกซูเปอร์โมเดล แพนเค้ก ดร.เขมนิจ จามิกรณ์ ถือฤกษ์ดีและฤกษ์สะดวก ควงแขนหวานใจพี่หมี พลตำรวจโท ดร.ศักดิ์สุนทร เปรมมานนท์ จัดงานฉลองพิธีมงคลสมรส ณ ห้องเจ้าพระยา หอประชุมกองทัพเรือ ถือเป็นงานแต่งครั้งที่ 3 และเชิญคนสนิทเข้าร่วมพิธีอย่างเป็นกันเอง งานนี้เนรมิตห้องแถลงจัดเต็มไปด้วย ดอกไม้ทุ่งไฮเดรนเยีย ที่มีความหมายเรื่องราวดีๆของทั้งสองคน เปิดตัวด้วยชุดเจ้าสาวเรียบหรูดูแพง แบรนด์คาร์ลอฟ และยังมีอีกหลายแบรนด์รวมกันเป็น 5 แบรนด์ และยังมีอีกหลายแบรนด์รวมกันเป็น 5 แบรนด์ ที่พร้อมเปิดตัวตลอดช่วงพิธีในค่ำคืนนี้ค่ะ ด้านคู่บ่าวสาวน้ำดี แพนเค้กพี่หมี เปิดใจถึงข้อมูลงานแต่งในครั้งนี้ไว้ว่า เราเตรียมงานกันมา 6 เดือนค่ะ วันนี้เป็นงานฉลองที่ได้เชิญคนที่เรารักมาร่วมยินดีกับเราสองคน ความพิเศษของพิธีการวันนี้จะมีลอดซุ้มกระบี่ เป็นการเอาทั้งสองอาชีพของเราสองคนมารวมกันไว้ ความเป็นนักแสดง นางแบบ และตำรวจ แล้วก็มีที่โชว์เตรียมไว้จากรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ เราพยายามเตรียมการต้อนรับอย่างเต็มที่ และทำให้ดีที่สุด ธีมวันนี้ไม่มีอะไรพิเศษ เป็นเรื่องของความสนุกและความชอบของเราทั้งสองคนค่ะ ดอกไม้ทุ่งไฮเดรนเยียที่ยกมาไว้ในงานนั้น ก็มีความหมายกับเราทั้งสองคน คือเราไปเที่ยวด้วยกัน เป็นความทรงจำดีๆ ในส่วนของการจัดงาน 3 ครั้งนั้นก็ตามโอกาส ครั้งแรกเป็นการสวมแหวนตามฤกษ์จัดงานภายในครอบครัว ต่อมาจัดแบบพิธีล้านนาเพราะไปทำบุญเหนืออยู่เรื่อยๆ กับงานฉลองวันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่เหมือนเป็นการร้อยเรื่องราว 11 ปีของเราสองคน แม้กระทั่งอาหารในงานวันนี้ ก็เป็นอาหารที่เราสองคนชอบเช่นกันค่ะ